จากนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขปี 2565 ถึง 2566 ได้มีการปฏิรูปสุขภาพโดยมีบิ๊กร็อกในประเด็นของโรคไม่ติดต่อซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของประเทศ การปฏิรูปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการสร้างเสริมสุขภาพ ความรอบรู้ด้านสุขภาพ การป้องกันและดูแลรักษาโรคไม่ติดต่อสำหรับประชาชนและผู้ป่วย โดยเน้นผู้ป่วยและคนวัยทำงานที่เสี่ยงกับโรคไม่ติดต่อ โดยเฉพาะเบาหวานและความดันโลหิตสูงให้ได้รับบริการทางการแพทย์และการสร้างเสริมสุขภาพแนวใหม่ที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเพิ่มมากขึ้น สถานการณ์จังหวัดเชียงรายพุทธศักราช 2564 การคัดกรองเบาหวานและความดันโลหิตสูงในประชากรที่มีอายุมากกว่า 35 ปีขึ้นไป เป้าหมาย90%พบว่า ผ่านการคัดกรองเบาหวานคิดเป็น89.80% พบกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด 55,849 คนคิดเป็น2.22% กลุ่มสงสัยป่วยจำนวน 1,239 คนคิดเป็น2.22% และพบผู้ป่วยรายใหม่จากกลุ่มเสี่ยงจำนวน 1,328 คนคิดเป็น22.77% จากการคัดกรองความดันโลหิตสูงคิดเป็น86.84% พบกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด 87,546 คนคิดเป็น52.30% กลุ่มสงสัยป่วยจำนวน 2,417 คนคิดเป็น8.34% และพบผู้ป่วยรายใหม่จากกลุ่มเสี่ยงจำนวน 312 คนคิดเป็น4.86% จากผลการดำเนินงานพบว่า กลุ่มเสี่ยงและผู้ป่วยรายใหม่จากกลุ่มเสี่ยงมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นเพราะการดำเนินชีวิตของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลให้มีภาวะค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI เกิน จากข้อมูลประชากรที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป ที่มีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า 25 กิโลกรัมต่อตารางเมตรจำนวน 62,075 คน คิดเป็น19.81% จากข้อมูลดังกล่าวสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ได้ให้ความสำคัญตามนโยบายและมาตรการ Together 5 NCDs การบูรณาการบริการสร้างเสริมสุขภาพ ความรอบรู้ด้านสุขภาพและป้องกันโรคเข้ากับการรักษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ในปีนี้มุ่งเน้นการนำรูปแบบบริการเชิงนวัตกรรมที่มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูงผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ทำให้ผู้ป่วยสามารถติดตามสถานะของโรคและรับคำแนะนำจากแพทย์ผ่านทางแอปพลิเคชัน ที่เชื่อมต่อกับระบบข้อมูลของโรงพยาบาล ผู้ป่วยสามารถตรวจสอบระดับน้ำตาลในเลือดหรือความดันโลหิตได้ด้วยตนเอง ผ่านอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันและส่งข้อมูลการตรวจวัดต่างๆให้แพทย์ แพทย์สามารถติดตามสถานะของโรคและประเมินผลการรักษาได้อย่างถูกต้องและทันท่วงที ทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่มีคุณภาพและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ระบบแพลตฟอร์มกินอยู่ดี ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์ในบริการดูแลการใช้ชีวิตและดูแลสุขภาพระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุ ประกอบด้วย 3 ผลผลิตหลักได้แก่ แพลตฟอร์มเพื่อให้เกิดระบบนิเวศทางด้านแพลตฟอร์มด้าน Aging in Place Long Term and Precision Healthcare และ City Security and COVID-19 Surveillance สำหรับที่พักอาศัยและชุมชนเมือง ผลิตภัณฑ์ต้นแบบสำหรับการดูแลและเฝ้าระวังผู้สูงอายุด้วยเทคโนโลยี IoT ผลิตภัณฑ์ต้นแบบวิเคราะห์สัญญาณวิดีโอด้วยเทคโนโลยี AI เป็นความร่วมมือกับสมาคมไทย IoT และกลุ่มอุตสาหกรรมต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ นำนวัตกรรมให้เกิดการใช้งานจริงในกลุ่มบ้านพักผู้สูงอายุทั้งขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่ กลุ่มให้บริการด้านสาธารณสุขของหน่วยงานภาครัฐในแต่ละพื้นที่ ในอนาคตจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการแก้ปัญหาขบวนการในการดูแลครอบคลุมสำหรับกลุ่มพิเศษ ผู้สูงอายุ ผู้เปราะบางมากขึ้น และทำให้เกิดการเปลี่ยนรูปแบบการบันทึกข้อมูลสุขภาพ จากการบันทึกด้วยมือเป็นระบบอัตโนมัติ ช่วยให้ลดระยะเวลาและความผิดพลาดได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ผลดีที่เกิดขึ้นต่อผู้ใช้ประโยชน์ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ ทำให้ลดงบประมาณในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุลง ลดการนำเข้าสินค้าอุปกรณ์ดูแลผู้สูงอายุจากต่างประเทศ เพิ่มกำไรให้กับผู้ประกอบการที่ผลิตอุปกรณ์และให้บริการดูแลผู้สูงอายุ ลดการเสียค่าบริการแพลตฟอร์มจากต่างประเทศ ด้านสังคม ได้แก่เกิดเครือข่ายพันธมิตรผู้ประกอบการที่เป็น value chain ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะ และสร้างวิถีชีวิตการดูแลสุขภาพอย่างทั่วถึงด้วยเทคโนโลยี วัตถุประสงค์ เพื่อประเมินและติดตามการประยุกต์นำนวัตกรรมรูปแบบใหม่เข้ากับระบบการดูแลรักษา ในด้านการตอบสนองต่อผู้ป่วยผู้ดูแลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อลดอัตราการเจ็บป่วยในประเด็นสุขภาพของจังหวัด NCD Elderly EMR และเพิ่มความตระหนักรู้ด้านสุขภาพให้แก่ผู้ป่วยและประชาชน เพื่อพัฒนาระบบการรวบรวมข้อมูลทางสุขภาพเพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายทั้งจังหวัด ให้เกิดความสะดวกสบายแก่ประชาชนและความแม่นยำทันเหตุการณ์ให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อส่งเสริมและผลักดันการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างเหมาะสมและเป็นหนึ่งเดียว เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานทางด้านเทคโนโลยี กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับประโยชน์จากผลงานได้แก่ ประชาชนทั่วไป ประชาชนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มป่วยด้วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงและผู้สูงอายุ การออกแบบและพัฒนาผลงาน แผนการดูแลสุขภาพ 1. ให้บริการบันทึกการตรวจสุขภาพแบบครบวงจร จุดเด่นคือสามารถมอบหมายงานให้เจ้าหน้าที่ได้แบบ one to many และ many to many เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มของสุขภาพได้แบบรายบุคคลหรือแบบกลุ่ม เพื่อเฝ้าระวังสุขภาพอย่างใกล้ชิดพร้อมการแจ้งเตือนไปยัง caregiver และผู้ที่เกี่ยวข้อง 2. แดชบอร์ดค่าสุขภาพ ช่วยให้เจ้าหน้าที่ส่วนกลางติดตามภาพรวมของจำนวนผู้รับบริการ เจ้าหน้าที่ตรวจสุขภาพ จำนวนเคสที่ดำเนินการแล้ว และที่ยังไม่ได้ดำเนินการพร้อมทั้งผลวิเคราะห์ค่าสุขภาพโดยภาพรวม 3. การเฝ้าระวังสุขภาพ การบันทึกประวัติและอาการสุขภาพ จะมีการแจ้งเตือนค่าสุขภาพที่ผิดปกติไปยัง caregiver และผู้ดูแลที่เกี่ยวข้อง ทำให้สามารถติดตามและบันทึกการสอบถามอาการ เมื่อพบค่าสุขภาพที่ผิดปกติให้ผู้รับบริการรับทราบและได้รับการตรวจวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็ว กระบวนการวิธีการทำงานของผลงาน ขั้นตอนก่อนดำเนินการ 1. การจัดตั้งคณะทำงานผู้รับผิดชอบสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย 2. วิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์โรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเพื่อค้นหาปัญหาและความต้องการดูแล 3. วางแผนการดำเนินงานกิจกรรมดำเนินการออกแบบการให้บริการ สำหรับดูแลสุขภาพกลุ่มเสี่ยงกลุ่มป่วยด้วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง 4. การจัดทำระบบข้อมูลเพื่อกำกับติดตามและรายงานข้อมูล ขั้นตอนดำเนินการ 1. การเตรียมความพร้อมเรื่องส่งเสริมพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพโดยใช้นวัตกรรมและอุปกรณ์อัจฉริยะ 2. การนำนวัตกรรมและอุปกรณ์อัจฉริยะในการดูแลสุขภาพตนเองรวมทั้งสุขภาพและคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนแก่ประชาชนและผู้สูงอายุได้แก่ การอบรมให้ความรู้ด้านโภชนาการที่เหมาะสม การสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ Health Literacy และเรียนรู้การใช้เทคโนโลยี แอปพลิเคชัน เพื่อการตรวจประเมินสุขภาพเบื้องต้น การดูแลสุขภาพแก่ประชาชนและผู้สูงอายุ การอบรมให้ความรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยี แอปพลิเคชัน เพื่อการดูแลสุขภาพ และการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ Health Literacy การจัดทำเว็บไซต์ศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ สำหรับถ่ายทอดเทคโนโลยีดิจิตอล รวมถึงการผลิตสื่อวิดีทัศน์ เพื่อการเผยแพร่ผลงานความรู้ทางการแพทย์เบื้องต้น การใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ Medical IoT ในการดูแลสุขภาพ ให้กลายเป็นคลังความรู้ของระบบบริการ Smart Healthcare ภายใต้กิน อยู่ดีแพลตฟอร์ม เพื่อลดภาระงานบุคลากรทางการแพทย์ ต้นทุนในการดำเนินงานประกอบด้วย 1. ชุดกระเป๋า Health Set พร้อมระบบ Mobile Healthcare Screening สำหรับ Caregiver ตรวจเยี่ยมตามบ้านพร้อม Caregiver Mobile Application กลุ่มคุมน้ำตาลได้ดี จำนวน 1 ชุด 2. ชุดกระเป๋า Self BP พร้อม Self Screening Application 3. อุปกรณ์สำหรับห้อง Health Center ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ผลลัพธ์จากการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบแพลตฟอร์มกินอยู่ดีในกลุ่มนำร่องเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายพบว่า เป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย อายุระหว่าง 41-50 ปี ไม่มีโรคประจำตัว BMI อยู่ระหว่าง 18.5 ถึง 22.9 การประเมินสุขภาพโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง พบผลปกติมากกว่าเสี่ยง ไม่พบความเสี่ยงด้านโภชนาการและมีพฤติกรรมออกกำลังกาย 3-4 วันต่อสัปดาห์ การนำไปใช้ประโยชน์และความคุ้มค่า การสนับสนุนการดูแลสุขภาพผู้ป่วย ช่วยให้ผู้ป่วยมีความสามารถในการดูแลตนเองดีขึ้น โดยการติดตามผลและสนับสนุนการจัดการตนเองต่อเนื่องเป็นระยะเวลาทุก 2-3 เดือนเพื่อให้คงไว้ซึ่งพฤติกรรมการจัดการตนเองในระยะยาว สรุปผลลัพธ์จากการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบแพลตฟอร์มกินอยู่ดี ในกลุ่มนำร่องเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย สามารถนำไปใช้ในการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังในพื้นที่ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันได้ โดยควรมีการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาใช้ให้เหมาะกับผู้รับบริการและบริบทของแต่ละพื้นที่ต่อไป การขยายผลในอนาคต จัดทำ MOU โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพัฒนาศูนย์เรียนรู้ด้านสุขภาพ 18 อำเภอในจังหวัดเชียงราย ขยายเป็น NCD at Home NCD Anywhere เพื่อใช้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนงานด้านการดูแลสุขภาพของบุคลากรสาธารณสุข การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและการดูแลสุขภาพประชาชนทุกกลุ่มวัย พัฒนาด้านสถานที่วัสดุอุปกรณ์ตลอดถึงซอฟต์แวร์หรือระบบแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้อง ให้เชื่อมโยงกันของข้อมูลในมิติต่างๆ และเพื่อขับเคลื่อนงานด้านการปฏิรูประบบสุขภาพแบบองค์รวมสามารถนำไปใช้ปฏิบัติได้จริง ร่วมมือกันในการถ่ายทอดองค์ความรู้การขับเคลื่อนการพัฒนาระบบสุขภาพ การพัฒนาศักยภาพบุคลากรสาธารณสุขและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ในด้านการดูแลสุขภาพตนเองและของกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มป่วยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
โครงการ NCD at Home MLH โครงการที่มุ่งเน้นการดูแลผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่บ้าน โดยใช้แอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มกินอยู่ดีเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยสามารถรับการดูแลและรักษาโรคได้ที่บ้าน โดยไม่ต้องเดินทางไปยังโรงพยาบาลทำให้ผู้ป่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น นอกจากนี้โครงการ NC at Home MLH ยังช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลแม่ลาวด้วย
สืบเนื่องจากนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ประชาชนไทยมีดิจิตอล ID เพื่อเข้าถึงระบบบริการสุขภาพแบบไร้รอยต่อ จึงกำหนดให้มีการรักษาทางไกล telemedicine และ telenursing ในโรงพยาบาลโดยเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศในโรงพยาบาลรวมกับข้อมูลในจังหวัด มีการนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในทางการแพทย์ในแผน B2B และแผน B2C โครงการ NCD at Home MLH ให้บริการทุกวันพฤหัสบดีเวลา 13-16 นาฬิกา โครงการ NCD at Home MLH เริ่มเปิดตัวโครงการเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 โดยดำเนินการนำเข้าข้อมูลและจัดอบรมผู้ป่วยกลุ่มแรกในวันที่ 1 ธันวาคม 2565 มีการอบรมอสม. Smart Healthcare ระดับครูกจำนวน 63 คนจาก 63 หมู่บ้าน หลังการอบรมอสม.ได้ลงปฏิบัติงานจริงในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 4 หมู่บ้าน โครงสร้างการบริหารงานโดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นประธานหัวหน้างานบริการปฐมภูมิและองค์รวมหัวหน้างานคลินิกพิเศษโรคไม่ติดต่อเรื้อรังพยาบาลวิชาชีพนักวิชาการสาธารณสุข Health Leader หรือผู้นำสุขภาพอสม.ผู้ดูแลผู้ป่วยและผู้ป่วยที่บ้าน ขั้นตอนการนำเข้าผู้ป่วย คัดเลือกผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังตามกลุ่มสีแดงส้มเหลืองเขียวที่มีโทรศัพท์มือถือที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้และนัดมาอบรมให้ความรู้เรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรังและสอนการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ ผู้ป่วยกลุ่มสีแดงส้มจะได้รับการติดตามอาการต่อเนื่องที่บ้านและพบแพทย์ตามนัด ส่วนผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวไม่ต้องมาโรงพยาบาลติดตามอาการผ่านแพลตฟอร์มและมีอสม.ส่งยาให้ผู้ป่วยถึงที่บ้าน ผู้ป่วยที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับอุปกรณ์การแพทย์ที่เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Elderly Connect หรือแอปพลิเคชันนกฟ้าในมือถือ ข้อมูลที่เฝ้าระวังและติดตามจะส่งผ่านแพลตฟอร์มกินอยู่ดีโดยอัตโนมัติและหรือผู้ป่วยที่ไม่สามารถส่งต่อข้อมูลได้เอง อสม.จะส่งข้อมูลการตรวจวัดสุขภาพผ่านแอปพลิเคชัน Elderly Caregiver หรือแอปพลิเคชันนกเขียว ทำให้ได้รับข้อมูลที่เป็นจริงแม่นยำลดการสูญหายของเอกสารได้ ผลการอบรมและดูแลผู้ป่วยครบ 1 เดือนกลุ่มสีแดงส้มจำนวน 47 คนกลุ่มสีเขียวจำนวน 133 คนพบว่า ผู้ป่วยทุกกลุ่มสีมีผลค่าความดันโลหิตและค่าระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นตามลำดับ มีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่ดีขึ้น ดูแลตนเองได้ตามหลัก 3 อ 2 ส มีทัศนคติที่ดีต่อการรักษาพยาบาลและมีความพึงพอใจในการให้บริการมากกว่า 85%
วันนี้ไปโรงพยาบาลแม่ลาว กระผมเป็นผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ซึ่งได้ไปพบแพทย์ตามนัดแล้ว ได้ยาลดความดันโลหิต มากินตลอดเป็นเวลามาหลายปี ความดันก็ขึ้นขึ้นลงลง วันนี้ทางโรงพยาบาลได้มีการสอนวิธีวัดความดัน และส่งผลค่าความดันทางแอปมือถือได้ โอ้โหดีมากๆครับทันสมัยมากเลย ต้องขอขอบคุณทางพยาบาลคลินิกความดันโลหิตมากครับ ผมคิดว่าถ้าผู้สูงอายุทำได้ทุกคน เรามั่นใจว่าเสมือนมีหมออยู่ใกล้ตัวเราตลอดครับ ผู้ฝึกสอนอธิบายเข้าใจง่าย ขออนุญาตแสดงความคิดเห็น ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ทางโรงพยาบาลมาสอนผู้สูงอายุทำเรื่องนี้ที่โรงเรียนผู้สูงอายุที่อบต.ปากอดำด้วยครับ
โรงพยาบาลเวียงป่าเป้าได้จัดตั้งศูนย์ เวียงป่าเป้า Smart Healthcare Center ชื่อ NCD at Home โดยที่มีการให้บริการยืมเครื่องวัดความดันโลหิต และเครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว ให้ผู้ป่วยติดตามภาวะสุขภาพตัวเองที่บ้าน ภายใต้โครงการ เทคโนโลยีใกล้บ้านบริการใกล้ใจ
ชื่ออสมชื่อเล่นชื่อนภาค่ะ แอปนกเขียวนะคะทำให้เราแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องลงไปหาหมอถึงโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าหมู่บ้านเราเนี่ยห่างจากตัวอำเภอมากนะคะห่างจากโรงพยาบาลประมาณ 4-50 กิโลนะคะเพราะฉะนั้นทำให้การเดินทางไปหาหมอลำบากนะคะคนไข้บางคนไม่มีลูกหลานนะคะบางคนก็ไม่มีรถไปนะคะค่าใช้จ่ายก็สูงนะคะแต่ละครั้งลงไปก็ต้องเสียเป็นพันเลยก็ได้ค่ะเพิ่มความสะดวกสบายทำงานของอสมด้วยนะคะพอได้เชื่อมต่อได้ลองใช้หลายๆครั้งก็ทำให้เกิดความมั่นใจขึ้นว่าฉันก็สามารถทำได้ค่ะก็สามารถไปสอนต่อเพื่อนๆได้นะคะไปสอนคนไข้ได้ต่อได้ค่ะตรงไหนที่มันไม่มีสัญญาณนะคะเราก็สามารถมาคีย์ใส่ย้อนหลังได้ค่ะตอนถ้าเรามีสัญญาณแล้วเราก็ มันก็จะลิงก์เข้าไปเองเลยค่ะมันง่ายต่อการทำงานของเรามากเลยค่ะอาสุแลแอปนกเขียวมาเยแผโกตะโกเลนูและติเคติเคเตและติจักโอแผวิโยแม่เลอสุกะ
มีความดันตะไดครับวันนี้
120 ถึง 80ค่ะ
อ๋อ120 80เนาะแล้วก็ มีอาการผิดปกติอะไรไหมครับ
นอเชื่อแต่
Otea.
ไม่ผิดปกติค่ะ
สำคัญอย่าขาดยาเนาะถ้ายามีปัญหาหรือยาหมดก่อนอะไรเงี้ยครับให้ไปติดต่อที่อนามัยตำบลแม่ปูนะครับเนาะ
ค่ะ
นายจทีนจอจูครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้านะครับ ผมถือว่าดีมากๆครับ เพราะบ้านผมนี่เป็นพื้นที่ห่างไกลชนบท ห่างจากตัวเมืองก็ไกลมาก 40-50 กิโล บางคนก็ไม่มีลูกหลานดูแลที่จะไปส่งอาหาร ที่มือหมอนะครับ เพราะฉะนั้นได้อุปกรณ์ชิ้นนี้ ผมก็ดีใจมาก โดยที่คนไข้ไม่ต้องไปหาหมอ แล้วเอาอุปกรณ์มา ทำที่บ้าน คนไข้ก็จะได้ปลอดภัยทางโรคและทางการเดินทาง และ ไม่ประหยัดการใช้จ่าย และชีวิตก็จะได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ